อ้ายพี่มิทีน เจ้าพี่มิทีนหล่อมากเลยอะ
พี่มิทีนคะ หนูให้ค่ะ
ขอบคุณครับน้องพอลล่า
ยายเต๋าผู้หญิงคนนั้นเป็นใครเอาตุ๊กตาให้พี่มิทีนด้วย
ชื่อพี่พอลล่า เป็นประธานนักเรียนเลยนั่นหล่อน
ฉันไม่ยอมพี่มิทีนต้องเป็นของฉัน
ไปเลยไปเลย
พี่มิทีนคะ
ว่าไงครับคุณสวย
หนูให้ค่ะ
ขอบคุณครับสำหรับตุ๊กตา
ยายเต่าฉันซื้อกิฟต์มาฝากเธอดูสิน่ารักมากเลย
อุ้ยสวยจัง
มาเดี๋ยวฉันติดให้ อันนี้มันเก่าแล้วอันเดิมมันเก่าแล้วอุ๊ยสวยอีกอันนึงของเรา สวยเหมือนกันเลย พรุ่งนี้พี่มิทีนแข่งกีฬาเธอต้องพาเราไปเชียร์พี่มิทีนนะเต๋า
ฉันมาไม่ได้หรอก บ้านฉันอยู่ไกล
เอาอย่างนี้งั้นเธอไปนอนบ้านฉันเลย
เฮ้ยพ่อแม่เธอจะไม่ว่าหรอยายนิว
เธอก็เป็นเพื่อนสาวฉันพ่อแม่ฉันจะว่าทำไมเธอมานอนกับฉันนะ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 ฉันอยากไปเชียร์พี่มิทีนนะ
อืม ก็ได้
อ้ายพี่มิทีนพี่มิทีนโซ่โซ่เต่าพี่มิ
โอ้ยยายนิว
พี่มิทีนหล่อมากเลยเต่าพี่มิทีนออกมาแล้วฉันจะไปซับเหงื่อให้พี่มิทีน
เสียหมูหมดแล้วเนี่ย ยายนิว เห็นผู้ชายไม่ได้ละลิกละลีเลย
เหนื่อยไหมคะพี่มิทีน
เห็นหน้าหนูพี่ก็หายเหนื่อยแล้วครับ
ฉันลืมบอกไปว่าเขาเป็นแฟนกัน ไปกับชะนี
พี่มิทีนกับพี่พลล่าเป็นแฟนกัน
ร้องไห้ทำไมแค่ผู้ชายคนเดียว
อะไรเนี่ยยายเต๋าแต่งตัวอะไรของเธอเนี่ย
ก็เธอชอบนักฟุตบอลไง
ฉันชอบนักฟุตบอลแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเธอ
อ่ะเราขี้เกียจแอปแล้ว
อย่าบอกนะเธอเป็นผู้ชายเหรอ
ใช่ครับ
แล้วที่ผ่านมาล่ะที่เธออยู่ใกล้ฉันที่เธอกอดฉันที่เธอ
เพราะเราชอบเธอ
ยายเต๋า
ชมพู่เหนื่อยไหมไปพักก่อน
ไม่เป็นไร ฉันอยากช่วยคุณ
ตั้งแต่แต่งงานกันมาผมยังไม่เคยเห็นคุณหยุดนิ่งเลย ผมคิดไม่ผิดจริงๆที่เลือกคุณเป็นเมีย
แบมเราไปซื้อเสื้อผ้าร้านนี้กันไหม เห็นว่าเจ้าของร้านหล่อนะ
อุ๊ยจริงเหรอ ไปไปไปสิ สวัสดีค่ะลูกค้าถามได้นะคะ เอา
อุ๊ยพ่อค้าคะหยิบเสื้อตัวนี้ให้หน่อยค่ะ
ได้ครับ
พ่อค้าคะหยิบเสื้อตัวนี้ให้หน่อยค่ะ จะดูตัวไหนเหรอคะลูกค้า พ่อค้าคะหยิบเสื้อตัวนี้ให้หน่อยค่ะ
ได้ครับตัวไหนครับ
แกพ่อค้าหล่อจริงอ่ะ
ไม่ได้หล่อธรรมดานะ แต่โคตรหล่อเลย <coughs> พ่อค้าหล่อๆที่น้องพูดถึงอ่ะ สามีพี่เอง
อ่ะ
<coughs> โอ้ที่รักฉันความมากเลย
กินน้ำก่อนค่ะที่รัก วันนี้เสื้อคุณสวยจังรุ่นอะไรคะเนี่ย
รุ่นนาวิเตต
เอ้ย
เอ้าเย็นจุกุ
เฮ้ยมิทีนสบายดีไหมเพื่อน
สบายดีนี่นี่นิวแฟนเรา
สวัสดีครับ
เอ้าไหนล่ะเมียแกเราบอกให้พาเมียมาด้วยจะได้ทำความรู้จักกัน
นี่ไงชมพู่แฟนเรา
สวัสดีค่ะ
เฮ้ย นี่เหรอ นี่เหรอแฟนหนุ่มฮอตหน้าตาดีอย่างเจ๊
อืมชมพู่เขาทำแต่งานน่ะเลยไม่มีเวลาดูแลตัวเอง
นิวก็ทำแต่งานเหมือนกันนะชมพู่ยังมีเวลาดูแลตัวเองเลย
ใช่แต่งงานกันมาห้าปีแล้วนิวยังสวยเหมือนเดิมหน้าก็ใสด้วย
ก็ใช่สิ นิวสวยอยู่แล้ว หน้าเราอ่ะทั้งเป็นฝ้าทั้งดำแต่งไงก็ไม่สวยหรอก
ใครบอกล่ะเมื่อก่อนหน้านิวทั้งดำทั้งเป็นฝ้าหนักกว่าชมพู่อีกนะ
จริงเหรอ แล้วนิวทำยังไงอ่ะ ถึงหน้าใสขนาดนี้
นิวใช้ บี บี Baby Cream ตัวนี้ไง
หน้าก็ใสขึ้นเยอะเลย
บี บี Baby Cream ในหนึ่งเซตมีครีมกลางวันกลางคืนกันแดดและสบู่ล้างหน้า ครบจบในเซตเดียว เป็นครีมทาฝ้าที่ไม่กัดหน้าไม่ทำให้ผิวหน้าบาง ใช้ต่อเนื่องฝ้าจางลงผิวกระจ่างใสขึ้น
เลือกดูได้เลยนะครับลูกค้า
ลูกค้าอะไรนี่เมียคุณไง
โหคุณสวยมากผมจำไม่ได้เลยหน้าคุณก็ใสมากด้วย
ฉันใช้ บี บี Baby Cream ตัวนี้ไง ฉันอยากหันมาดูแลตัวเองบ้าง คุณจะได้ไม่อายคน
ต่อให้คุณจะเป็นยังไงผมก็รักผมไม่เคยอายที่มีคุณเป็นเมีย
เจ๊คะหิวข้าวหรือยังพี่เตรียมกับข้าวไว้ให้แล้วไปกินข้าวเลยไปเดี๋ยวพี่เฝ้าให้
วิขอบคุณนะคะพี่พรนิวโชคดีมากเลยที่มีพี่พรเป็นพนักงานน่ะ
ค่ะ
อยู่กับนิวมาสิบกว่าปีแล้วอ่ะอย่าไปไหนนะ
ค่ะเจ๊ดีแล้วก็น่ารักขนาดนี้พี่จะไปไหนได้ล่ะ ฉันไม่มีที่ไปเฉยๆหรอกแกขนาดนี้แล้วใครจะรับฉัน เจ๊คะพี่ว่าพี่อยากมีร้านขายเสื้อผ้าเล็กๆเป็นของตัวเอง
ฮะพี่พรจะไปจากเจ๊เหรอ
พี่ก็แก่แล้วค่ะทำงานก็จะไม่ไหวแล้วอนาคตบั้นปลายชีวิตจะเป็นไงยังไม่รู้เลย
เออก็จริงนะใครจะทำงานไปจนแก่
แต่พี่ก็ไม่รู้จะทำยังไงดีนะเงินทุนก็ไม่มี เงินเก็บก็ไม่มี
เอาอย่างนี้ไหมคะเดี๋ยวเจ๊จะลงทุนเปิดร้านให้พี่พรก่อน
อุ๊ยเกรงใจจังเลยค่ะเจ๊
พี่พรอยู่กับเจ๊มานานเป็นสิบปีเจ๊รักพี่พรเหมือนคนในครอบครัวค่ะ
ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าฉันจะมีร้านเสื้อผ้าเป็นของตัวเองฉันนี่ก็เก่งเหมือนกันนะภูมิใจในตัวเองจริงๆ
ตั้งแต่แม่ป่วยก็แทบจะไม่ได้นอนเลย หน้าก็โทรมมาก Baby Bright Mask Hydrogel แผ่นมาร์กหน้าสูตรเข้มข้นช่วยฟื้นฟูผิวให้เต่งตึงกระจ่างใส เราต้องเอาไปมาร์กแล้วแหละ ฮ่า ตั้งแต่แม่ป่วยก็ต้องไปเฝ้าแม่ที่โรงพยาบาลทุกวัน ร้านก็ไม่ได้เปิดมาหลายเดือนแล้ว เงินก็แทบจะไม่มีอยู่แล้ว พี่พร
เจ๊นิว
โอ้โห พี่พรขยายร้านใหญ่โตขึ้นมากเลยนะคะ
จ้ะ
วันนี้นิวมีเรื่องอยากจะรบกวนพี่พรหน่อยนะคะ
รบกวนได้แต่ไม่มากนะคะ
พอดีตอนนี้คุณแม่ป่วยหนัก แล้วก็ไม่ได้เปิดร้านขายของมาหลายเดือนแล้ว เจต้องการใช้เงินค่ะ เงินที่เจให้พี่พรยืมมาลงทุนเปิดร้านนะคะ พี่พรพอจะมีคืนให้เจสักครึ่งไหมคะ
ขายของได้กำไรมาก็ขยายร้านออกต่อไปเรื่อยๆไม่มีหรอกค่ะเจ๊ไปหาที่อื่นเถอะ
แม่ แม่โอนเงินไปไหนตั้งแสนหนึ่ง
เออคือคือแม่ให้น้องโจ๊กเกอร์เขายืมแม่เขาไม่สบายต้องเอาเงินไปรักษา
แม่รู้ไหมว่าผู้ชายคนนี้จะมาหลอกแม่ เขาไม่ได้จริงจังอะไรกับแม่เลยนะ
อย่ามาพูดอย่างนี้นะนี่นิวน้องโจ๊กเกอร์เขาเป็นคนดีอย่างน้อยเขาก็ไม่ทำให้แม่เหงาตั้งแต่ลูกเป็นหมอมานี่แม่ได้กินข้าวคนเดียวทุกวัน
ต่อไปนี้เนี่ยจะเป็นคนเก็บเงินและเก็บบัตรทุกอย่างของแม่ไว้เอง
ไม่ได้นะนี่นิวเดี๋ยวนี้นะ
สวัสดีค่ะ มีเคสฉุกเฉินเหรอคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวหมอออกไปตอนนี้เลย
อารมณ์เสียฉีดน้ำหอมให้ตัวหอมๆรอน้องโจ๊กเกอร์ดีกว่าน้ำหอมมีเซนฮอลิเดย์ฉีดกลิ่น cuddle น้องโจ๊กเกอร์จะได้อยากกอดอยากฟัดอยากทะนุถนอม
มาแล้วครับเจ๊พรคนสวย
มาสักทีพี่ละคิดถึงน้องโจ๊กเกอร์จะแย่อยู่แหละ
วันนี้ที่ผมมาช้าเพราะรถผมพัง
ฮะ
นี่ผมก็รีบเดินมาเลยนะกลัวพี่พรหิวข้าวปวดขาหมดเลยเนี่ย
ตายแล้วเดินมาเลยเหรอโธ่น้องโจ๊กเกอร์ของพี่
เออผมว่าจะยืมเงินพี่พรไปซ่อมรถหน่อยครับพี่
ตอนนี้พี่ไม่มีเงินเลยยายนี่นิวน่ะยึดเงินพี่ไปหมด
อะไรนะ
มันบอกว่าเธอน่ะจะมาหลอกพี่คิดได้ยังไง
เซ็งว่ะนั่งหมอตัวดีมันยึดเงินแม่ไปหมดแล้ว มันน่าจะรู้ทันว่าเราไปหลอกแม่มัน
เฮ้ยของหนูยิ่งหนักกว่า ไอ้นักธุรกิจนั้นไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร เข้าใกล้หน่อยก็สั่นทำท่าเหมือนอยากจะเห็นผี
แล้วหลอกเอาอะไรมาได้บ้างล่ะ
ยังไม่ได้อะไรถึงไหนเลย มันก็กลัวหนีกลับบ้านไปแล้วเฮ้ย
อะไรวะ
เจ้าของห้องให้เวลาเราอาทิตย์หนึ่งแล้วเราจะไปหาที่ไหนมาจ่าย
ต้องจัดการนางหมอนี่นิว เดี๋ยวตอนเย็นพี่มารับนะ
จ้า คิดถึงนะ ตอนเย็นรีบมารับล่ะ
ครับคนจริงของพี่
พี่พรวันเสาร์นี้หนูจะแต่งงานแล้ว
ฮะ จะแต่งแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ พี่พรต้องไปให้ได้นะ
เขาบอกไว้ก่อนเลยนะหลังจากที่แต่งงานไปชีวิตเธอจะมีความสุขน้อยลงฉันเตือนเธอแล้วนะ
แม่ไปทำงานก่อนนะ
แม่ตอนเย็นหนูอยากกิน เค เอฟ ซี
ตังค์แม่ยังไม่ออกเลยลูก
ก็หนูอยากกิน
ลูกอยากกินก็ซื้อให้ลูกกินดิ
โอเค โอเค จะได้ได้ ตอนเย็นแม่พาไปซื้อนะ พี่พร หนูขอยืมเงินสักห้าร้อยได้ไหม
เธอจะเอาไปทำอะไร
ลูกอยากกิน เค เอฟ ซี ตังออกเดี๋ยวหนูคืนให้
ฮึ ฉันบอกแล้วว่าอย่ามีลูกมีผัวมันปวดหัววุ่นวาย
ขอบคุณนะคะพี่พร
ชมพู่
อ้าวพี่มิทิน
กุญแจรถพี่หายเดินมาตั้งไกลเลยหาไม่เจอเลย
ตายแล้วแล้วพี่ไปไว้ตรงไหน
ถ้ารู้จะหายได้ไงเอาเงินมาพี่จะไปปั๊มกุญแจใหม่
อยู่เป็นโสดก็ดีอยู่แล้วแท้ๆเฮ้ย
ชมพู่
แม่หนูปวดท้องไม่ไหวแล้ว
พี่พรหนูลางานครึ่งวันนะจะพาลูกไปหาหมอไปลูกไปไป
โอ๊ยแม่หนูปวด
ไปไป
ไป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 
ท้อง
หาหมอ
มีลูกกวนตัวมีผัวกวนใจนี่แหละฉันเตือนแล้วไม่ฟัง ชมพู่มีร้านหมูกระทะเปิดใหม่เย็นนี้เราไปลองกันปะ
เอาไว้วันหลังนะคะพี่พรวันนี้ต้องรีบกลับบ้านไปทำกับข้าว
เฮ้ยตั้งแต่เธอแต่งงานเราก็ไม่ได้ไปร้านลาเหมือนเมื่อก่อนเลย
แม่กลับบ้านเร็วๆหนูหิวข้าว
เร็วๆหน่อยชมพู่พี่จะกลับไปดูหนัง
หนูกลับก่อนนะคะพี่พร
เฮ้ยฉันบอกแล้วว่าอย่ามีครอบครัวอยู่เป็นโสดแบบฉันสบายใจกว่าเยอะ
เจ๊คะทำไมพี่พรไม่มาทำงานหลายวันแล้ว
พี่พรโทรมาลางานเห็นบอกว่าไม่สบายน่ะ
ฮะ พี่พรพี่พร พี่พรเป็นยังไงบ้างโหตัวร้อนจีเลยไปหาหมอมาได้ยังเนี่ย
ยังเลยพี่อยู่ตัวคนเดียวไม่มีใครพาไป
หืมทำไมเสื้อคุณป้าเหม็นขนาดนี้
ป้าป่วยหลายวันไม่มีแรงซักเลยลูก
เดี๋ยวผมกลับไปเอารถยนต์ก่อนนะเดี๋ยวผมจะพาพี่พรไปหาหมอ
รีบๆเลยนะพี่
เดี๋ยวข้าวแกงเอาเสื้อคุณป้าไปซักให้นะแม่
ข้าวแกงเก่งมากเลยลูกเดี๋ยวแม่เทผงซักฟอกให้นะลูกทุกงานซักจะกลายเป็นเรื่องสนุกสะอาดเร็ว
ขยี้ลื่นลื่นล้างง่ายฟองหายเกลี้ยง หืมกลิ่นหอมฟุ้งกระจายเลย คุณป้าคะเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเสื้อนี้หนูซักให้แล้ว
อือหือหอมจังเลย สะอาดด้วยข้าวแกงใช้อะไรซักลูก
ก็หนูใช้ผงซักฟอก แอสแท็ก Easy Happy Sweet
ไปรถพร้อมแล้วไปโรงพยาบาลกันปะ
ขอบคุณทุกคนมากนะที่มาช่วยพี่ วันนี้พี่ได้รู้แล้วว่าการมีครอบครัวมันดีแบบนี้นี่เอง
มะเหมี่ยวเจไม่อยู่ใช่ไหมฉันออกไปดูเสื้อผ้าแป๊บนึงนะ
ออกไปอีกแล้วเหรอ ฉันขี้เกียจโกหกช่วยเธอแล้วนะ
ช่วยฉันแค่นี้ทำเป็นบ่นหรือจะให้ฉันเอาเรื่องของเธอไปบอกเจ๊
อย่านะ
งั้นก็อย่าพูดมากไปละ
มา เดี๋ยวป้าออกไปดูงานข้างนอกแป๊บนึงนะ
รีบไปรีบมานะป๊า
เจ๊คะเที่ยงแล้วหนูขอไปกินข้าวข้างนอกนะคะ
อ้าวไปกินอะไรล่ะแล้วชมพู่ไม่ไปด้วยเหรอ
เออไม่ค่ะชมพู่มีกับข้าวแล้วหนูไปก่อนนะคะ
นะกลับมาแล้วครับโอ้แฟนใครขยันจังเลย
ดูงานเสร็จแล้วเหรอป๊าเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยครับแต่คิดถึง มามากเลย
เอ้ามะเหมี่ยวมาแล้วเหรอไปกินอะไรมา
เออเออก๋วยเตี๋ยวค่ะหนูขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ
โอ้ยเธอ มาขับเปลี่ยนหน่อยขอนอนสักงีบก่อน
มาเดี๋ยวฉันขับเองไปเธอไปนอนพักผ่อนให้สบายเลยไป
เธอเขาเบาๆหน่อยดิ
จะนอนก็นอนไปสิ เป็นไงล่ะฝีมือการขับรถของฉันถึงที่หมายก่อนเวลา
โอ้วินหัวจริงวกเธอเราไปซีเว่นแป๊บนึงนะโอ้ยค่อยแหงซั่ว
มิทีนมาถ่ายรูปให้ฉันหน่อย
โอ้ยขอนั่งพักก่อนแป๊บนึงเธอขับรถยังไงให้เราวินหัวจะอ้วกมากเลย
อะไรฉันก็ขับดีๆแล้วเธอกินอะไรน่ะ
เบยสามรถรัศมีแขได้กินอันนี้สดชื่นขึ้นมาหน่อย
อืมเปรี้ยวๆหวานๆสดชื่นขึ้นมาเลยนะ
ซื้อมาจากเซเว่นเมื่อกี้นี้ มีมะขามสามรสด้วยเธอขับรถยังไงให้เราวินหัว อืม เป็นตะสืนมากเลย โว้ เบี้ยวมาก ไปกลับ ผมสื่นแล้วผมขับเอง